ก็เมื่อวานนี้นะคะในการแถลงข่าวที่มีกันออกมาจากทางแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะคะผู้ช่วยโฆษกศบคก็มีการแถลงถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่มีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คนเป็นการติดเชื้อนะคะจากในประเทศซะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ คนนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยหกคนก็ทำให้มียอดของผู้ติดเชื้อสะสมนะคะของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนค่ะและอยู่ระหว่างการรักษานะคะตอนนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คนด้วยกันและเมื่อวานนี้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยนะคะสามรายแล้วค่ะคุณผู้ฟัง โดยสำหรับรายแรกนะคะเป็นผู้ชายค่ะอายุ ห้าสิบหก ปีมีอาชีพเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะในสถานบันเทิงกรุงเทพมหานครมีโรคประจำตัวนะคะก็คือความดันโลหิตสูงเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็มีประวัตินะคะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนและจากนั้นวันที่ สิบสามแล้วค่ะก็มีอาการไอวันที่ สิบเจ็ด ก็มีอาการเหนื่อยมากขึ้นแล้วก็หายใจติดขัดติดต่อรถพยาบาลนะคะไปรับเข้าโรงพยาบาลแต่ว่าอาการนี้ก็แย่ลงแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็ทำการฟื้นคืนชีพแต่ปรากฏว่าก็ไม่ดีขึ้นแล้วค่ะผลตรวจยืนยันว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า จนกระทั่งเสียชีวิตลงในวันที่ สิบแปด เมษายน ส่วนคนที่สองค่ะเป็นผู้หญิงนะคะอายุ แปดสิบสี่ ปีอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละค่ะมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะแล้วก็ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายซึ่งมีประวัติสัมผัสนะคะผู้ป่วยยืนยันรายก่อนหน้าซึ่งเป็นหลานชายแหละค่ะที่ทำงานในสถานบันเทิงย่านรัชดาภิเษกเมื่อวันที่ สาม เมษายนและต่อมานะคะเมื่อหลานชายเนี่ยทราบว่าตัวเองติดเชื้อก็เลยแจ้งให้ได้ทราบซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการวันที่ แปด เมษายนก็มีอาการไข้ไอเหนื่อยหอบปอดอักเสบรุนแรงแพทย์ก็ใส่ท่อนะคะช่วยหายใจแล้วค่ะวันที่ สิบ เมษายนก็ยืนยันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และจากนั้นวันที่ สิบหก เมษายนความดันโลหิตตกและก็เสียชีวิตลงในที่สุดค่ะส่วนรายที่สามคุณผู้ฟัง เป็นผู้หญิงค่ะอายุ หกสิบเอ็ด ปีอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะมีอาชีพค้าขายมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูงและก็ไทรอยด์วันที่ หก เมษายนเนี่ยรับประทานอาหารร่วมกันกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้าจากสถานบันเทิงในอำเภอหัวหินและจากนั้นวันที่ แปด เมษายนนะคะก็ไปตรวจหาเชื้อเนื่องจากว่าได้รับแจ้งแล้วค่ะว่าเพื่อนเนี่ยติดเชื้อวันที่ สิบ เมษายนผลตรวจยืนยันแล้วค่ะว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า และต่อมาวันที่ สิบเอ็ด เมษายนก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจนกระทั่งนะคะวันที่ สิบแปด เมษายนเนี่ยมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็เสียชีวิตค่ะทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสมนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ คน ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ในการแถลงออกมานะคะคุณผู้ฟังคะจากทางแพทย์หญิงอภิสมัยนะคะก็บอกเลยว่ากราฟตัวเลขนะคะผู้ติดเชื้อที่มันทิ่มลงมาเนี่ยมันมาจากมาตรการของศบคที่ลดการเคลื่อนย้ายแล้วก็ลดการเดินทางและการปิดกิจการและกิจกรรมบางประเภทเป็นการชั่วคราวนั่นเองรวมไปถึงนะคะได้รับความร่วมมือจากประชาชนด้วย แต่ก็ยังวางใจไม่ได้ละค่ะส่วนการตำหนินะคะผู้ติดเชื้อไม่ได้ทำให้การติดเชื้อมันลดน้อยลงซึ่งตอนนี้ก็จำเป็นค่ะที่จะต้องลดความขัดแย้งแล้วก็ขอให้ร่วมด้วยช่วยกันเริ่มกันตั้งแต่นะคะมาตรการระวังตัวส่วนบุคคลส่วนการบริหารจัดเตียงคนไข้เนี่ยก็จะมีการประเมินความเสี่ยงของผู้ติดเชื้อแล้วก็คัดแยกผู้ป่วยตามอาการคือใครที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเล็กน้อยนะคะก็จะเป็นสีเขียวถ้าเหนื่อยหอบเนี่ยมีโรคประจำตัวก็จะเป็นสีเหลืองและถ้าหากว่าใครมีอาการรุนแรงก็จะเป็นสีแดงโดยสีแดงนั้นจะให้รักษาตัวในโรงพยาบาลขณะที่โรงพยาบาลสนามเองก็จะตอบโจทย์ผู้ป่วยนะคะที่เป็นสีเขียวซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็เน้นย้ำเลยค่ะว่าจะไม่ให้มีผู้ป่วยเสียชีวิตนะคะในระหว่างการรอเตียงละค่ะ และพร้อมกันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะก็ยังมีข่าวคราวกันออกมาด้วยนะคะจากทางด้านของคุณหมอละค่ะซึ่งเป็นบุคลากรทางด้านการแพทย์เนี่ยปรากฏว่าโอ้โหตอนนี้มีตัวเลขการติดเชื้อที่สูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนเลยทีเดียว นายแพทย์นะคะเฉวตสรรนามวาดค่ะผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินของกรมควบคุมโรคค่ะบอกว่าตอนนี้นะคะมีแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ในติดเชื้อแล้วจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนกระจายไปยังสามสิบห้าจังหวัดโดยจังหวัดที่มีจำนวนติดเชื้อสูงที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครสามสิบแปดคนสุพรรณบุรีสิบเอ็ดคนชลบุรีและก็ราชบุรีนะคะจังหวัดละแปดคนสมุทรปราการอุดรธานีนครปฐมนราธิวาสในจังหวัดละเจ็ดคนปทุมธานีขอนแก่นจังหวัดละหกคนนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์จังหวัดละห้าคนสงขลาสามคนนนทบุรีและก็นครพนมอีกจังหวัดละสองคนค่ะก็กับนะคะปัญหาเรื่องของคุณหมอเนี่ยโอ้ตอนนี้ก็ติดเชื้อกันไม่น้อยเลยทีเดียวเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังคะและนอกเหนือนะคะนอกเหนือไปจากคุณหมอที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ติดเชื้อเช่นเดียวกันนะคะบุคลากรของสาธารณสุขเองก็ติดเชื้อเช่นเดียวกันค่ะและก็ยังมีข่าวกันออกมาจากทางด้านของคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมออกมาเปิดเผยค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็มีการประชุมในส่วนของผู้บริหารของกระทรวงและก็คณบดีคณะแพทยศาสตร์ของโรงพยาบาลในสังกัดนะคะของทางกระทรวงนั่นเองปรากฏว่าทางด้านตัวของคุณอเนกค่ะออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เตรียมที่จะนำเข้าวัคซีนโควิดจากรัสเซียแล้วนะคะก็คือสปุตนิกเนี่ยแหละค่ะโดยรัฐบาลเนี่ยได้ติดต่อขอซื้อนะคะวัคซีนจากชาติอื่นๆรวมไปถึงจากรัสเซียด้วยก็จะได้ระดมฉีดนะคะวัคซีนให้ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมคือเดือนหน้านี้เป็นต้นไปค่ะและวันนี้ยังมีข่าวออกมาด้วยคุณผู้ฟัง มีข่าวออกมาเนี่ยนะคะจากโรงพยาบาลสนามปรากฏว่าเขามีคำสั่งห้ามคุณผู้ฟัง โรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเขามีการประชาสัมพันธ์เลยขอความร่วมมืองดนำเมนูอาหารที่มีกลิ่นฉุนนะคะโดยเฉพาะส้มตำปูปลาร้าทุเรียนเนี่ยส่งให้กับผู้ป่วยติดเชื้อเนื่องจากว่าหอผู้ป่วยเนี่ยเป็นห้องปรับอากาศขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีผู้ติดเชื้ออยู่รวมกันเกือบสองร้อยคนมันก็อาจจะทำให้ส่งกลิ่นนะคะรบกวนคนอื่นเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำสั่งห้ามเลยว่าห้ามนำเอาส้มตำทุเรียนเนี่ยเข้าไปยังโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะคะและตอนนี้หลายจังหวัดเองก็เริ่มที่จะมีการเพิ่มเตียงแล้วนะคะตอนนี้นอกเหนือจากจะเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็จะมีการปรับนะคะเป็นโรงพยาบาลสนามแบบ ไอ ซี ยู ด้วยนะคะก็เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภาวะนะคะของสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะคุณผู้ฟังคะอ่าแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้นะคะในช่วงของการไลฟ์เนี่ยได้ตามกันไปกับประเด็นคำสั่งนะคะเราจะมาทวนกันอีกทีนึงกับคำสั่งของจังหวัดนนทบุรีนะคะได้ออกคำสั่งปิดศูนย์พระเครื่องแล้วก็สระว่ายน้ำนะคะซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีออกคำสั่งแล้วนะคะและก็ขณะเดียวกันทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ออกประกาศเหมือนกันว่าในวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยใครก็ตามที่ออกจากบ้านแล้วไม่สวมหน้ากากอนามัยจะถูกปรับนะคะเป็นเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทจะมีผลกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนที่อินเดียนะคะซึ่งยังคงมีตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะเกิน สองแสน คนต่อวันเนี่ยประกาศปิดกรุงนิวเดลีแล้วนะคะอย่างน้อยหกวันแล้วค่ะเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในขณะที่ฮ่องกงนะคะสั่งห้ามทุกเที่ยวบินจากอินเดียปากีสถานและฟิลิปปินส์เข้าฮ่องกงค่ะเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันในขณะเดียวกันมาเก๊านะคะเขาก็บอกว่าถ้าหากว่าอินเดียปากีสถานแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยเข้าประเทศเขาแล้วก็จะต้องมีการกักตัวนานเป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบแปด วันด้วยกันนี่เป็น สถานการณ์นะคะล่าสุดที่มีกันออกมาแล้วค่ะและขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ฟังคะทางด้านของสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครออกมาเปิดเผยถึงปัญหาโรงพยาบาลสนามที่มีเตียงว่างแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะไม่ยอมพักเลยค่ะเหตุเป็นเพราะว่าปฏิเสธเนี่ยที่จะไม่พักในโรงพยาบาลสนามคืออยากจะอยู่โรงพยาบาลหรือว่าอยู่ hospital มากกว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะคะตอนนี้มีการเปิดเผยกันออกมาว่านอกเหนือไปจากโรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ยนะคะกำลังมีความพยายามในการที่จะเตรียมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแบบ ไอ ซี ยู กันออกมาด้วยนะคะะวันนี้ค่ะคือเรียกว่าเป็นการเตรียมพร้อมกันออกมาจากทางด้านของสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครถ้าหากว่าสถานการณ์มันรุนแรงมากนะคะก็เตรียมที่จะตั้ง ไอ ซี ยู สนามกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะนะคะก็เป็นความเตรียมพร้อมเนี่ยนะคะจากหลายๆฝ่ายที่มีหน้าที่รับผิดชอบกันอยู่นะคะในช่วงระยะเวลานี้แหละค่ะ